กลัฟปลื้ม รายได้บัวผันฟันยับทะยานสู่ 50 ล้านแล้ว พระเอกขวัญใจสาววาย หนุ่มกลัฟ คณาวุฒิ ที่ประเดิมงานภาพยนตร์เรื่องแรกใน บัวผันฟันยับ ประกบคู่นางเอกซุปตาร์ แอน ทองประสม ร่วมด้วยชาวแก๊งสายฮา ทั้งฮาย อาภาพร จ๊ะ นงผณี ก็อตจิ ทัชชกร ที่ยกขบวนมาร่วมกันสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนภาพยนตร์ ซึ่งหลังจากดูจบแฟนหนังต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสนุกทั้งฮา ตอนนี้ทำรายได้ทะยานสู่ 50 ล้านบาทแล้ว ซึ่งหนุ่มกลัฟได้ออกมาเปิดใจว่าดีใจสุดๆ ขอบคุณแฟนหนังและแฟนคลับทุกคนที่ให้การตอบรับกับหนังเรื่องนี้กันดีมากๆ ส่วนเรื่องรายได้ก็คุยกับพี่แอนตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไม่ได้คาดหวังแค่อยากให้คนดูมารับความสุขกลับไปกับฉากเลิฟซีนกับพี่แอน โดยบอกว่าเป็นฉากเดียวกับที่หลายคนถามว่ามีกี่เลเวล ซึ่งเป็นฉากเลิฟซีนน่ารักๆ ตอนถ่ายก็ไม่มีเขิน ใส่เต็มตามที่ผู้กำกับบอกเลย